จึงมีสู่ใจกลางโลก
เก็บเลยกันทุกคน
โดยมีสาร
ฟันแหลมมากเลย
ปลาไมมาตั้งแต่
อ๋อกระไรไม้มัดแล้วค่อยๆวิวัฒนาการเหรอเดี๋ยว นี่อะไรอะ
ก็หาย
ทรายอ๋อตรงนี้ก็ทรายนะแม่นะ
ก็คือทีเล็กแต่เขาทำให้ตัว
อ๋อเขาทำให้ตัวเล็กลงอ่ะทำไมกระไรไม้มัดตัวใหญ่เชียว
แม่รักก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักเจตาลีกา
สวัสดีครับวันนี้ปลาวาฬและปลาฉลามอยู่กันที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติธรณีวิทยา
เร็วมาก
เร็วมากเลยเหรอ
ตอนนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ พันดี
พิพิธภัณฑ์ทางธรณีนะครับ
ใช่แต่แค่มีไดโนเสาร์ด้วย
ใช่ มีไดโนเสาร์เยอะมากเลยใช่ไหมทำไมเราไม่ไปดูไดโนเสาร์กันล่ะตอนนี้
ตัวยาว
โอ้ตามันเศร้าเลยไหม โอ้นี่สไปโนซอรัสน่ากลัวเลยนะ เข้าไปใน หัวกะโหลกเรา Let's go! กินไหม โอ้
พี่วาน พี่วานครับไปครับ เราได้บัตรมาแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องเดินไปตามรอยเท้าไดโนเสาร์ ดูดิว่ารอยเท้าอยู่ตรงไหน ไปตามรอยเท้าเลย
โอ้ค่อยเดินไปตามรอยเท้าไดโนเสาร์เลยนะ
เดินตามรอยเท้าไดโนเสาร์ไปเลย
ไดโนเสาร์ตัวแรกที่เราเจอคือตัวอะไรครับ
ทีเล็กได้ทีเล็ก
ทำไม ทำไมทีเล็กหน้าตาน่ารักอย่างนี้อ่ะ
ที่เราเข้าไปแล้วอุ้ย มีห้องอวกาศด้วย
ว้าว เจ๋งอ่ะ
เจ๋งอะครับ เจ๋งมากเหรอ
เอเลี่ย
แล้วมันหายไปไหน
อ้าวไดโนเสาร์หายตัวไปได้ยังไง
แม่แม่หรือว่านายแดง โอ้ไม่ดูแม่ดู นั่นไง
Oh my god.
ภูเขาไฟ
โอ้
ไม่กลัวอย่าง
โอ้
ตัวอะไรที่มันอยู่ในยุคไดโนเสาร์อะ
ใช่มันอยู่ในยุคไดโนเสาร์ใช่ไหม
มันแฝงมา
เขาเขียนว่าเป็นแมงป่องทะเลยักษ์ กิ้งก่าเหรอ ไดเมโทดอน โอ้ยน่ากลัวไหม
ไม่ว่าพ่อหนูจำได้นี่บาร์บี้
โอ้
นี่มันทีเล็กอะ
สยามโมไทรานัส
ห้ามจับนะ
ฮ่า
ไอเกียกูอยากได้
ครับ
แต่น่ากลัวเหรอจ๊ะทีเล็กก็มันจะกินบาร์บี้หรือเปล่า
แม่คะแม่มาดูนี่สิ
คล้ายๆลูก
แล้วมันเป็นหมีเขียนหมี
อ๋อ
หมี
เขาเขียนว่าแม่บอ
แล้วแค่บล็อกคอแมว
นี่คือตะโขงลูกมันจะต่างจากจระเข้ตรงปากเห็นไหมฉลามปากมันจะเล็กเล็กๆแหลมๆ
ไม่กินเนื้อสัตว์
อ๋อคนป่าเขาเนื้อสัตว์มาย่างกันอยู่เหรอ
เราโต
ข้างในมีอะไรอะลูก เฮ้ย มันน่ากลัวเหรอ
ไม่ผมคนนะแต่ผมไม่ผมไม่ชอบเสียง
มีฝนดาวตกด้วยเห็นเปล่า ฝนดาวตก
พ่อหนูมากมาก
ทำไมอะเสียงอะไรอะ เสียงอะไร
เยอะ เรื่องแล้วทำตัวอะไรไม่รู้อะ
อะไรไม่รู้อะดูน่ากลัวนะ ใช่เหรอ
มันอยากรู้ด้วย
เออมันไม่ใช่ของจริง
ใช่ไปกันเลย
มันขยับไม่ได้มันเป็นแค่รูปปั้น
ค่อยๆไปเร็ว
เดี๋ยวค่อยๆไปนะ เดินกันเบาๆนะ เอ้ย มันอ้าปากเหรอ
เฮ้ยครับพ่อ
เอ้ยมันหันมามองฉลามแล้วเอ้ย
ตัวนี้ของปลอมมาดูดิ
เออตัวเล็กๆนี่เอง เอ้ยสไปโนซอรัสขยับได้แล้ว โอ้ยตามันกระพริบกระพริบด้วยเห็นไหม
มีคนตาด้วยอ่ะ
เฮ้ยมีขนตาด้วยเหรอ
ใช่
เฮ้ยมีขนตาจริงๆด้วย
โอเคเป็นตาดีกว่า
สไปโนซอรัสอ๋อแต่นี่มันคือสยามสยามโมซอรัสชีธรณี อ้าวไดโนเสาร์คอยาวมันขยับได้ไหมอ่ะ เอ๊ะแต่พ่อเคยเห็น มันหลับอยู่ใช่ไหมล่ะมันกินอิ่มแล้วสิ นี่จริงๆแล้วเขาชื่อภูเวียงโกซอรัสซิลิน ทอนเน่
กูวิ กูวิโกโซ
ใช่แล้วพบที่จังหวัดขอนแก่นอำเภอภูเวียง ใช่พบ เขาพบกระดูกที่จังหวัดขอนแก่นนี่คือไดโนเสาร์ที่อยู่ในประเทศไทยนะ ขยับแล้วขยับแล้ว ตื่นแล้วมันตื่นแล้ว อ่า มันตื่นแล้วครับ
เอาล่ะ
เห็นไหม
เย่เย่
Oh my god!
นู่นแผ่นดินไหวตึกจะโยกแบบนี้เลยเห็นไหม เฮ้ยโอ้ยจะถล่มไหมจะถล่มไหม พื้นเอียงเลยพื้นเอียงเลยเห็นไหมโอ้ยมันโยกอย่างแล้ว โอ้ยตึกจะถล่มไหมฉลาม
ตึกเอียงแล้วนะตึกเอียง
พูดเยอะ
ตึกเอียงแล้วนะ
Oh my god!
อ๋อเขานี่ไงแสดงให้ดูไงเวลาห้ามใช้ลิฟต์นะถ้าเกิดแผ่นดินไหวอ่ะ พอลิฟต์มันจะค้างแบบนี้มันจะดูน่ากลัวเอ้ยลาวาหรือเปล่า
Oh my god!
เนี่ยน่ะเหรอลาวาสามมิติเขาเนี่ย พี่วันข้ามเกาะกลางได้ไหม ไม่ถึงเข้ากล้อง เข้าไปในเหมืองกันดีกว่าพี่วันเข้าไปในเหมืองแล้ว เขาห้ามกินขนมในนี้นะครับ นี่เขาขุดเหมืองกันนะ ใช่ การทำเหมืองใต้ดินนี่เราอยู่ชั้นใต้ดินแล้ว
เหมือนเลย
เหมืองเลย
นี่เราอยู่ในหินเนี่ย ใช่ไหมในถ้ำหินไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าไปนะลองกดกันไหมแม่กดไปนะเร็วมาเร็วมา
ลิฟต์ค้างอยู่นะไป เอ้ยพอลงมาแล้วไม่ต้องกลัวทุกคนไม่ต้องกลัว
เขาก็ทำเหมือนที่เห็น
มีอะไรมั้ง หมวกนิรภัย
มีไฟ มีไฟฉาย
ไฟฉาย
หมวกนิรภัย
ใช่มีตะแกรงด้วย
Oh my god!
เป็นชีวิตติดพิษแต่เดินมันหุ่น อะไรอ่ะ
มันโยกแรงไปหน่อยขามันยกลอยได้มันก็เลยสะเทือนตึ้งเลยเมื่อกี้
ขอฝากกดติดตามช่องทีกับหลังด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายฉลาม
กดไลค์เราเยอะๆเลยนะ
ต้องกดไลค์เราเยอะๆเลยใช่ไหม
ไม่โอ้ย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 อย่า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  ไว้เลย
ช่วยกดติดตามช่องฉลามวาฬด้วยนะครับ
คุณแม่ก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักเกตาลีกา